ที่รักทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันประกาศมอบใบประกาศมอบโล่ครอบครัวคุณธรรม เพราะฉะนั้นโล่ก็ดีใบประกาศก็ดีที่ได้ขึ้นมาเพราะตัวนักเรียนด้วยที่ช่วยกัน ประพฤติปฏิบัติของสังคม อย่างที่ท่านเจ้าคณะจังหวัดได้บอกไอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันไม่มี แต่ท่านนั้นดีมีความ ในในโอกาสที่เราได้เป็นผู้ว่าการจังหวัด
ครอบครัวดีมีคุณธรรม ให้เป็นแบบอย่างแก่ครอบครัวอื่น
ผู้ว่าในดวงใจของเราชาวสุพรรณบุรีด้านคุณธรรม นะครับ
ซึ่งซึ่งผมอยากจะให้เกิดขึ้น ที่มาอยู่ แล้วแต่ละที่ก็ไม่ได้มีญาติพี่น้อง
โรงเรียน โรงเรียนวัดพระธาตุ เด็กหญิงปาริตา โรงเรียนสุพรรณภูมิ เด็กชายพีรพัฒน์มลิวงศ์ และโรงเรียนวัดวังปู่
สี่ปีก็เป้าหมายเลยอยากเกษียณที่นี่เราก็จะทำอย่างไรให้สุพรรณมีความสุข การไม่เอารัดเอาเปรียบกันการช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็คือใน
ต่างๆ โดยความรู้สึกส่วนตัวตามธรรมชาติของคน
เต็มอกเต็มใจก็บอกท่านศึกษา บอกท่าน อำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนมีความ
นะครับ ต่อจากนี้นะครับเดี๋ยวให้ กลับไปที่ท่านเจ้าคุณ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ